วันนี้เรามีสกู๊ปพิเศษชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ลูกเสือจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจ หลายท่านคงจะได้ยินคุ้นหูกันเป็นประจำสำหรับจิตอาสาพระราชทาน วันนี้เรามีภาพบรรยากาศลูกเสือจิตอาสาพระราชทานที่โรงเรียนบ้านกรงปีนังไปติดตามชมกันค่ะ
ลูกเสือจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ลูกเสือและบุคลากรทางการลูกเสือ ได้น้อมนำโครงการจิตอาสาพระราชทาน มาเสริมสร้างจิตสำนึกความเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง และบำเพ็ญประโยชน์อย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ในพื้นที่ของจังหวัดยะลาได้มีการจัดงานชุมนุมลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ผู้ทรงพระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย และเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติ และเป็นการจัดกิจกรรมเพื่อเพิ่มพูนความรู้ ความสามารถ ทักษะทางวิชาการลูกเสือ ให้กับลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน โดยมีผู้เข้าร่วมงานชุมนุมจำนวนกว่า 1,000 คน ประกอบด้วยลูกเสือเนตรนารีจำนวน 468 คน ผู้บังคับบัญชาลูกเสือเนตรนารีจำนวน 52 คน จากสถานศึกษาในพื้นที่จังหวัดยะลาทั้งหมด 46 แห่ง
มาเป็นลูกเสือจิตอาสาพระราชทานค่ะ มาอบรมค่ะ เกี่ยวกับของที่ลูกเสือจิตอาสาค่ะ จะมีอะไรบ้าง เรื่องอะไรบ้าง สนุกค่ะ มีประโยชน์ค่ะ เพราะว่าได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะยอมรับความคิดเห็นเพื่อนค่ะ แล้วก็ เข้าอยู่ในสังคมได้ดีค่ะ ช่วยชุมชนค่ะ รักษาความสะอาด แล้วก็หลายอย่างเลยค่ะ ก็จะไปบอกเพื่อนค่ะว่าอันนี้ควรทำยังไง ควรจัดตรงไหนอะไรแบบนี้ค่ะ
กิจกรรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทานทำกิจกรรมร่วมกันโดยการเพิ่มพูนความรู้ การปฐมพยาบาลเบื้องต้น และการช่วยฟื้นคืนชีพ CPR ทั้งนี้ก็เพื่อส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้และแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน ขับเคลื่อนการสร้างความรักความสามัคคีในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ สร้างความสัมพันธ์อันดีซึ่งกันและกัน ก่อให้เกิดความเข้าใจและเข้าถึงความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการกู้ฟื้นคืนชีพในขั้นพื้นฐาน เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ในการช่วยเหลือผู้อื่น
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะคะ พระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทาน 904 หลักสูตร ต่างๆที่เราได้ไปอบรมมานะคะ ก็ เกิดเป็นจิตอาสา 904 จังหวัดยะลาขึ้น ก็ได้มามีส่วนร่วมในการ ดำเนินงานนะคะ ในส่วนของพิธี รับมอบสิ่งของก็คือเข็มนะคะ เข็มลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน และผ้าพันคอจิตอาสาพระราชทาน ทางโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ก็จะสืบสานต่อยอดไปยังโครงการนะคะ ลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ด้วยภายใต้คำขวัญที่ว่าลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน มุ่งประสานทำความดีด้วยหัวใจค่ะ ในส่วนของจิตอาสา 904 นะคะ ก็จะร่วมมือร่วมใจแล้วก็ประสานความร่วมมือกับลูกเสือจิตอาสาพระราชทานในการทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ต่างๆ ที่ได้จัดขึ้น แล้วก็ในส่วนของหน่วยงานราชการต่างๆ ที่ได้ให้โอกาสทางจิตอาสาพระราชทาน ของเรานะคะ 904 และลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ในการน้อมนำแนวพระราชดำรินะคะ โครงการที่เกิดขึ้นนะคะ เพื่อที่จะนำสู่ ภายใต้นะคะ การดูแลของพระองค์ท่านเนี่ย เราจะได้นำสู่ชุมชนในการพัฒนาชีวิตของสังคมให้ดีขึ้น ให้มีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืนค่ะ
ลูกเสือจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนจิตอาสาในการพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ก่อให้เกิดการพัฒนาท้องถิ่นของแต่ละชุมชนให้มีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์สาธารณะการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมการอำนวยความสะดวกความปลอดภัยในการดำรงชีวิตในประจำวันเสริมสร้างจิตสำนึกความเป็นพลเมืองที่ดีและเข้มแข็งและบำเพ็ญประโยชน์ที่ดีต่อชุมชนและการกระทำทั้งหมดนี้ถือได้ว่าเป็นการกระทำเพื่อช่วยเหลือสังคมทำให้เกิดประสิทธิผลต่อสำนักงานลูกเสือแห่งชาติต่อไป ทีมข่าว NBT South รายงานจากจังหวัดยะลา